สวัสดีนะครับ หมอ โต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไปใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ในสามเหรียญนะสามเหรียญคือการเฝ้ารอการรอคอย การมองถึงสถานการณ์ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในทุกวันในทุกสิ่งที่เราหวัง ในสิ่งที่เราตั้งใจเราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะ สามเหรียญนี่คือการที่วางแบบแผนการวางเป้าหมายการวางอนาคต หรือมีพลังงานไพ่การกลับมาพูดคุยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตก สิ่งที่แตกหักพังไปความรู้สึกความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ คงผ่านไปแล้วกับเรื่องราวต่างๆ ในอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่รักด้วยหัวใจ แต่สิ่งที่เขาทำไว้กับเรา คือความเจ็บปวดนะมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใย การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันนะครับ เป็นไพ่ของความรักที่เราเคยผูกพัน เราเคยให้ใจกันมา เราเคยมีการผูกมัด เรามีการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ และความรู้สึกซึ่งกันและกันจัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ ใครผิดคำมั่น ใครผิดสัญญา ใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงาน หรือเป็นพลังงานให้การจัดระเบียบวางแบบแผน เป็นพลังงานให้คนที่รักความยุติธรรม รักความเท่าเทียม คุณเป็นคนที่มีความรู้สึกที่เป็นตัวตนเองสูง คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้ในทุกๆอย่างของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ควีนครับ ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึก การกลับมาดูแลตัวเอง การกลับมารักตัวเอง การกลับมาเอาใจใส่ตัวเอง ในเมื่อคนหนึ่งไม่รัก ในเมื่อคนหนึ่งหมดใจ เราก็ต้องเลือกที่จะปล่อย เราก็ต้องเลือกที่จะเดินจากออกมาจากความรักความสัมพันธ์ ในตอนนี้ความมีเสน่ห์ของคุณ ความโดดเด่นของคุณ หรือกำลังอธิษฐาน ขอพรให้พบเจอกับความรักที่เข้ามา เป็นความรักที่เข้ามา support และเกื้อกูลในเรื่องจิตใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Cups Knight of Cups คือพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตร หรือการกลับมาขอโอกาสการง้อ ขอคืนดีคนอดีตหวนกลับคนอดีตหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นพลังงานให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการได้ คนที่ทำงานเกี่ยวด้านอาหารการกินหรือการค้าการขายการเจรจาการติดต่อและมีพลังงานให้การที่ทำงานเกี่ยวด้านกฎหมายได้ มีพลังงานให้การติดต่อ หรือการที่ทำงานเกี่ยวด้านการติดต่อการสื่อสารการออนไลน์ได้ มีพลังงานให้คนที่อดีตของคุณอาจเป็นฝ่ายเขาที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมาก คนที่ไม่เคยยอมลงให้คุณในวันนั้นคิดถึงวันที่เคยดูแลคิดถึงวันที่เคยห่วงใยคิดถึงวันที่เคยเอาใจใส่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคือพลังงานให้ความทุ่มเทการบนบ่มเพาะในความรักความสัมพันธ์กว่าจะเริ่มรักกว่าจะเริ่มผูกพันมันมีปัญหาที่เข้ามานะมันอาจจะเป็นความไม่เข้าใจหรือความขัดแย้งความไม่สบายใจตอนนี้มีคนที่ไม่สบายใจหนักมากที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือความฝันและความหวัง มีคนที่กำลังฝันถึงคุณ มีคนที่กำลังคิดถึงคุณ มีคนที่แอบหวังเล็กๆที่จะกลับไปในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในทุกค่ำคืน เขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึก ว่าเขาคิดถึงคุณ ว่าเขาโหยหาคุณ ว่าเขาจะกลับไปทำเพื่อคุณนะ มีคนที่อยากกลับไปร่วมความฝัน และความหวังอีกครั้งหนึ่ง มีไพ่ของใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยหรือคนคนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาแคร์ความรู้สึกแคร์ความคิดคนที่รักคนที่แคร์เขาแคร์ความรู้สึกของคนที่รักนะ คนที่เอาใจใส่คนที่มันเหมือนกับการที่เขาจะตามตื้อคุณตามง้อคุณตามวิงวอนตามอ้อนวอน มันเหมือนกับการที่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองว่า ถ้วยแห่งความรู้สึกก็คือหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวของความรัก คุณกับเขาเคยมีความรัก คุณกับเขาเคยมีความอบอุ่น คุณกับเขาเคยมีความเอาใจใส่ เขากำลังคิดได้แล้วในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่า เขาจะเอื้อมมือไขว่คว้าทุกโอกาสที่ได้อยู่กับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะชาวตุลลัคนาตุลได้คนที่เกิดวันอังคารได้นะครับอขอใช้พลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับ ว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะครับอขอใช้พลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมาเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles นะ King of Pentacles นี่คือพลังงานไพ่ความมั่นคงความมั่นใจ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เหมือนเราได้เท่าเทียมกัน เหมือนเราเป็นฝ่ายที่ทับ support ในเรื่องการเงินแก่เขาเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขา หรือคุณเป็นคนที่รักใครยาก คุณได้รักแล้วมันเหมือนหัวใจของเราได้เข้ามาผูกพันได้เข้ามาผูกมัด มันเหมือนเราก็ยังลืมเขาคนนั้นไม่ได้ทำไมเราถึงยังลืมคนคนนั้นไม่ได้ เพราะความรู้สึก เพราะความผูกพัน เพราะความเติมเต็ม เพราะความเป็นครอบเป็นครัว victory ความสำเร็จ เส้นทางเดินในชัยชนะทุกเรื่องราวไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดายนะครับ มีทั้งปัญหา มีทั้งความขัดแย้ง มีทั้งความไม่เข้าใจ มีทั้งสิ่งต่างๆที่เข้ามารองใจในเส้นทางเดิน ทุกวันที่เราได้ทำในสิ่งที่หวังความเสมอต้นและความเสมอปลายวันที่เราถึงประสบความสำเร็จจะมีเป้าหมายใหม่เข้ามาหรือเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเดินร่วมในเส้นทางเดินเดียวกัน Devil เป็นพลังงานไพ่ความรัก ความโลภความโกรธความหลงเป็นไพ่ของกิเลสมีคนที่หลงไปในกิเลสที่ผ่านมามันเหมือนตอนนี้เขากำลังหลงไปในชั่วครั้งในชั่วคราวในชั่วครู่ของเขาความรู้สึกที่เขากำลังกลับมาตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดว่าใครคือความรักว่าใครคือความการดูแลว่าใครคือความห่วงใยนะครับเป็นพลังงานไพ่การเอาใจใส่และการดูแลและความห่วงใยมันเหมือนความมีเมตตาต่อกันและกันความรักคือการให้ไม่ครอบครองหัวใจใครไม่ได้ในวันที่ได้ครอบครองหัวใจหรือในวันที่ได้ครอบครองความรู้สึกก็คือหัวใจและจิตเราและความผูกพันเราเป็นความรู้สึกเดียวกันนะในวันที่คุณได้พบเจอกับคนที่มีความรู้สึกเดียวกับคุณคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและความเอาใจใส่ของคนคนนี้ได้มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะครับ ในในความอดทนและความเข้มแข็งของคุณคุณเป็นคนที่เข้มแข็งในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจได้การเดินทางได้เป็นพลังงานไพ่เส้นทางเดินนี้มีทั้งสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจของเราแต่การที่เราปล่อยในอารมณ์และความรู้สึกออกไปนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทำร้ายเราไม่ได้แต่คำพูดเชื่อเฉือนจิตใจทำให้เราทุกข์ทำให้เราทรมานทำให้เราเศร้าเสียใจในวันที่เขาผิดใจกับเราในวันที่เขา พูดไม่ดีกับเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Swords King of Swords นี่คือราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่การที่คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์และคุณเป็นคนที่เรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนของคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเติบโตและทำให้เราเข้มแข็งในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะเดียมพระเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่คอยค้ำจุนคอยอุปถัมภ์คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความเจริญให้กับคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์วันที่เขาไปแล้วไม่ได้ดีเขากำลังคิดถึงคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะมีพลังงานไพ่หกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่ห้าเหรียญนะครับความเหน็บหนาวความอ้างว้าง Queen of Swords ราชินีถือดาบเป็นไพ่ของโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าหรือมีพลังงานไพ่ Queen of Swords กับ King of Swords คือคนที่มีอีโก้ที่ไม่ยอมลงให้แก่กันและกันหรือต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลต่างฝ่ายต่างมีมุมมองที่เป็นของตัวของตัวเองนะการลดอีโก้และการกลับมาปรับความเข้าใจการสร้างกัลยาณมิตรการเกื้อกูลและการเกื้อหนุนและการดูแลซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ ในสี่ไม้เท้านะสี่ไม้เท้าคือการเฝ้ารอคือการรอคอยมีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขากำลังตกอยู่ในภวังค์แห่งรักเขายังกำลังตกอยู่ในความรู้สึกที่ยังผูกพันนะมีคนที่ฝันถึงคุณในทุกค่ำคืนและในทุกค่ำคืนที่มีแต่เรื่องราวต่างๆที่มีคุณเขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกเล่าเรื่องในทั้งความฝันในทั้งความหวังในสิ่งที่ตั้งใจอดีตที่ผ่านไปจะกลับไปย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอเพราะสิ่งที่ผ่านมาและมันการที่กำลังผ่านไปในทุกวินาทีในทุกลมหายใจในทุกเส้นทางเดินของเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะมีคนที่กลับมาเอาใจใส่คุณในวันที่เขาเจ็บในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาอาจเป็นฝ่ายที่ไปไปแล้วไปแล้วไปได้รับกรรมก่อนถึงจะรู้ว่าใครคือความรักความผูกพันหรือสามถ้วยนี้ไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังหวังผลประโยชน์ในตัวของเขานะ The Fool คือคนที่คบไปเรื่อยคนที่รักไปเรื่อยการที่เราแก้ไขใครไม่ได้นะครับต้องแก้ที่ตัวของเขาเองแต่ตอนเนี้ยเรากลับมาอยู่ในที่เดิมของเราในแบบของเราในมุมของเรานะคุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์และคนที่มีคุณค่าในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มองในความเป็นจริงและความเป็นไปในโลกแห่งความเป็นจริงมีทั้งความทุกข์มีทั้งความผิดหวังมีทั้งความเศร้ามีทั้งความพลัดพรากแห่งความรักแต่การที่เราพากรักความรู้สึกในวันข้างหน้าเราอาจจะได้มาพบเจอกันใหม่สำหรับบางท่านอาจมีการที่ได้พบเจอกับคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาสำหรับบางท่านอาจมีการที่ยังลืมกับอดีตไม่ได้อดีตที่ผ่านมามันยังเป็นฝ่ายเราที่ยังฝังใจในความรู้สึกของเรานะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ของชาวธาตุน้ำนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำ มีพลังงานไพ่จัสติกนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเด็ดเดี่ยวมีสองด้านเสมอมีทั้งสิ่งดีกับสิ่งไม่ดีคุณจะอยู่ในระหว่าง สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีความชัดเจนในตัวคุณเองความยุติธรรมนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Cup นาราชินีถือถ้วยมีพลังงานไพ่ Third Party หรือการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามอยู่หรือการที่ในตอนนี้มือที่สามกำลังที่จะผ่านพ้นไปนะหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ไปเรียนรู้มาโลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจว่าใครคือคนที่ดูแลว่าใครคือคนที่ห่วงใยว่าใครคือคนที่ เขาอยากอยู่ด้วยในตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่ King of Pentacles เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามเขาก่อน เคยขอโทษเขาก่อน เคยง้อเขาก่อน แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่นิ่งแล้วนะ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ที่ตัวของเราเอง การ reset การ reset ระบบในความคิดในความทรงจำ แต่มันคงยากในความรู้สึก แต่การที่เรากำลังที่จะลืมในวันที่เราพยายามที่จะลืมกลับจำ ในวันที่เราอยากจำกลับลืมความรู้สึกมันอาจเป็นฝ่ายเราที่กลับมาเห็นในอารมณ์และความรู้สึกความคิดนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเครียดความกดดัน หรือมีคนที่กำลังกินไม่ได้ มีคนที่นอนไม่หลับข่มตาหลับลงครั้งใด คิดถึงภาพคุณ คิดถึงหน้าคุณอยากกลับไปชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไป ห้าเหรียญ ห้าเหรียญนี่คือความเหน็บหนาว คือความอ้างว้าง ในสิ่งที่ตอนนี้คุณคือกุญแจสำคัญในความรู้สึกของเขา ที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากได้หัวใจของคุณคืนกลับมานะ Six of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงวันเก่า คิดถึงวันเดิม คิดถึงสิ่งเก่าๆ หรือคุณกับเขามีสิ่งที่แลกแทนใจกันไว้ก็คืออารมณ์และความรู้สึก ก็คือหัวใจที่เราเคยมอบให้แก่กันและกันไว้ การดูแล การห่วงใย การที่เราให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในความเป็นตัวตน สำหรับบางท่านเป็นการที่วาดหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะเป็นครอบเป็นครัว สำหรับบางท่านอาจมีลูกด้วยกันแล้วนะ มีพลังงานไพ่สามเหรียญ มีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกนะครับ สิ่งที่แตกพังไปหรือความไว้ใจหรือความเชื่อใจ มันได้ทางพังทลายไปแล้วนะ มีพลังงานไพ่ Strength การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณ คุณเป็นคนที่มีความเป็น Strength คือคุณเป็นคนที่ทำได้ด้วยตัวเองในทุกๆอย่างนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่คุณมีคนที่เก่งมีความสามารถทำงานเยอะทำงานมาก หรือคุณทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณโฟกัสสิ่งดีๆโชคดีๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาหรือมีพลังงานไพ่คนที่อดีตของคุณกำลังอธิษฐานขอพรให้ได้พบให้ได้เจอขอให้เขาแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปนะครับคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันท่านไม่ใช่คู่กันล้างยังไงยื้อยังไงก็ต้องไปอยู่ดีในตอนนี้มีคนที่จะกลับมายื้อมีคนที่จะกลับมารั้งมีคนที่อยากขอโทษคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับว่า ในแนวโน้มความสัมพันธ์ตอนนี้ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่สามถ้วยนะสามถ้วยนี้คือพลังงานไพ่แรกๆเข้าไปแล้วมีความสุขมีความสนุกสนานมีความร่าเริงแต่ในวันที่เขากลับมามันเหมือนความรู้สึกของเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่รู้ใจว่าความภาครักแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไรหรือในความห่างไกลหรือเป็นความรักของคนที่ห่างไกลกันมีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องการแอบมองเขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังส่องโปรไฟล์คุณอยู่กำลังอยากรู้เรื่องของคุณคุณบอกไม่ต้องอยากรู้เรื่องของคุณคุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาคุณมีคนที่เก่งและมีคนที่เป็นคนที่หาเงินเยอะ หาเงินมากนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในหน้าที่ของเราในเส้นทางเดินของเรา ในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เราทำแปดเหรียญการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์นะ ไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้นะครับ ต้องแก้ที่การกระทำต้องแก้ที่พฤติกรรม ต้องแก้ที่ตัวของเขาเองนะ มีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากัน แต่การที่เราเสริมพลังงานทางจิต หรือการที่เราเสริมพลังงานแห่งจิตอธิษฐาน และสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาการที่เราเห็นในจิตวิญญาณ และการที่เราเชื่อมต่อแห่งจักรวาลแห่งนี้นะ มีพลังงานไพ่ใน Eight of Wands นะครับ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทุกเส้นทางเดินเนี่ยเหมือนการที่เรากลับมาคิดการกลับมาทบทวนในวันที่ไม่มีเราแล้ว มันเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยวเงียบเหงา เหงาใจในตอนนี้ของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Page of Wands มีพลังงานไพ่ในห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญนี่คือการที่เขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังมีปัญหาในเรื่องการเงิน ไปทำอะไรแล้วมันเหมือนสิ่งที่ติดขัด มันเหมือนขัดข้องไปหมดในตอนนี้ของเขา เพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณผลวิบากกรรมกำลังได้รับกรรมในสิ่งที่เขากระทำลงไปนะ มีพลังงานไพ่หกเหรียญ มีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles การวางแบบแผนการวางเป้าหมาย ไม่รู้สถานการณ์ เราอาจเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ของเขาที่จะวางแผนการและกันหรือการกลับเข้ามาพูดคุยกัน หรือการกลับเข้ามาเคลียร์ใจกัน การปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ ดีไฮ พิเทศนะ ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขา เหมือนความหงุดหงิด เหมือนความว้าวุ่น เหมือนความ ทุกข์ใจในตอนนี้ของเขา เขาอยากให้คุณเห็นในความรู้สึก เขาอยากให้คุณเห็นและได้รับรู้ในความรู้สึกเดียวกันกับเขาอยู่หรือเปล่า เขาอยากให้คุณรับเขาเข้าไปในหัวใจ เขาอยากให้คุณรับเขาเข้าไปในความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ King of Cup นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Fool วันเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาที่รวดเร็วนะครับ อยากจะทำอะไรรีบทำในสิ่งที่หวัง รีบทำในสิ่งที่ตั้งใจ เพราะวันเวลาที่ไม่เคยรอใครวันเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆ แต่วันเวลาก็คือวันเวลาที่เป็นปัจจุบันอนาคตที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกำหนดในวันและเวลาในโชคชะตาในเส้นทางเดิน ในโชคชะตานี้กงล้อแห่งวันเวลากำลังหมุนเปลี่ยนเวียนไป โชคดีสิ่งดีสิ่งใหม่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำ มีไพ่ของเดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวัง เป้าหมายแห่งชัยชนะความมีชื่อเสียงความมีโดดเด่น คุณเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นและมีเป็นตัวของตัวเองสูงนะมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบนะในเส้นทางเดินนี้มีทั้งความอิจฉา มีทั้งความไม่เข้าใจมีทั้งความริษยาหรือมีคนที่ทำอะไรลับหลังแก่เราอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่การที่เขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังกำลังเหมือนกำลังขาดคุณไม่ได้หรือเขากำลังส่องคุณหนักมากในตอนนี้มีพลังงานไพ่ในวันที่คุณเดินถอยในวันที่คุณถอยจากในวันที่คุณจากลาถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำ สิ่งดีๆที่คุณเคยทิ้งให้เขาในวันนั้นยังอยู่ในความทรงจำของเขาในวันนี้นะในปัญหาในความขัดแย้งหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองและต้องกลับมาแก้ไขในปัญหาที่ก่อเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสิบดาบนะสิบดาบนี้คือความทุกข์ความเจ็บปวดความพยายามในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่เหนื่อยแล้วกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มที่จะปล่อยเริ่มที่จะวางเริ่มที่จะปลงกับชีวิตแล้วนะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญนี่คือความเติมเต็มคือความเป็นข้อเป็นครัว การที่ได้มาพบเจอกันเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแลเขาดีแต่ตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาดูแลคุณบ้างทำในสิ่งที่เขาหวังทำในสิ่งที่เขายังไม่เคยทำให้คุณยังมีเรื่องราวค้างคาใจในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณเขาไม่อยากเห็นแค่เพียงความว่างเปล่าเขาอยากเห็นคุณในทุกๆวันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเดอะสตาร์นะชาวกลุ่มลัคนากลุ่มจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันทุกคนคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ในจักรวาลแห่งนี้มีดาวเป็นนับล้านล้านดวงความรู้สึกนับล้านล้านความรู้สึกในตอนนี้ของเขาคนนั้นเป็นความรู้สึกเดียวกันกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในใน สิบไม้เท้ามีพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune The Lover นะมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นความรักการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากชดเชยเขาอยากชดใช้วันเวลาที่ขาดหายไปเขาอยากอยู่กับคุณในทุกห้วงวันเวลาและในทุกเส้นทางเดินในทุกเรื่องราวในทุกสตอรี่ในตอนนี้เขาอยากมีคุณในหัวใจเขายังมีคุณในหัวใจและเขาอยากพบอยากเจออยากพูดคุย กับคุณนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ